เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราส่งบิตคอยน์เนี่ย มันเดินทางจากกระเป๋าเราไปถึงปลายทางได้ยังไง ทั้งๆที่มันไม่มีธนาคารหรือตัวกลางอะไรมาเกี่ยวข้องเลย วันนี้เราจะมาตามติดการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่าไอ้ระบบการเงินแบบไร้ศูนย์กลางเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาลองสมมุติสถานการณ์กัน มีตัวละคร สอง คนชื่ออลิสกับบ๊อบ อลิสเนี่ยต้องการจะส่งเงินดิจิตอลไปให้บ๊อบคำถามก็คือ แล้วอลิสจะทำได้ยังไงล่ะ ในเมื่อมันไม่มีธนาคาร ไม่มีใครมาคอยจัดการให้ นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกัน คำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ใน สภาพแวดล้อมพิเศษ ที่ธุรกรรมของอลิสต้องอาศัยอยู่ครับ ซึ่งก็คือเครือข่ายบิตคอยน์นั่นเอง มันคือโลกที่ไม่มีธนาคารครับ แต่ใช้ระบบที่เรียกว่า เครือข่ายแบบ peer to peer หรือ peer to peer network ในการทำงาน และไอ้เจ้า peer to peer network เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อ่า ลองนึกภาพง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนกับเครือข่ายใยแมงมุม ที่มีจุดต่างๆ เชื่อมต่อกันด้วยเส้น จุดแต่ละจุดเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งาน หรือที่เรียกว่า peer และเส้นก็คือการเชื่อมต่อ ที่สำคัญคือทุกจุดเนี่ยคุยกันได้โดยตรงเลย ไม่ต้องมีใครมาเป็นคนกลางครับ
โอเค เครือข่ายมีแล้ว แล้วใครล่ะจะเป็นคนดูแลความเรียบร้อย คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า Full Node ครับ Full Node เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือ peer หรือผู้ใช้งานในเครือข่ายนี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด คือเขาจะรันโปรแกรม Bitcoin แบบเต็มรูปแบบเลย มีข้อมูลทุกอย่างทำให้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของทุก ๆ ธุรกรรมได้ด้วยตัวเองเลยนะ ไม่ต้องไปถามใคร คือเปรียบไปแล้วก็เหมือนเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอิสระที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก คอยดูแลให้ทุกอย่างโปร่งใสนั่นเองครับ
เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมของเครือข่ายแล้ว กลับมาที่เรื่องของอลิสกันต่อเลย ตอนนี้เนี่ยอลิสพร้อมแล้วที่จะส่งเงินไปให้บ๊อบ เธอก็แค่เปิด wallet ของเธอขึ้นมา แล้วก็สร้างธุรกรรม และนี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทของการเดินทางที่น่าสนใจมาก ทีนี้ พอสร้างธุรกรรมเสร็จแล้วอลิสจะส่งไปให้บ๊อบยังไง ตรงนี้มีจุดที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆนะครับ คือคิดว่า wallet ของอลิสต้องหาทางเชื่อมต่อไปที่ wallet ของบ๊อบโดยตรง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่เลย ความจริงก็คือ wallet ของอลิสเนี่ยแค่ต้องตะโกนบอกธุรกรรมนี้ออกไป ให้โหนดไหนก็ได้ในเครือข่ายได้ยิน แค่นั้นพอเลย และนี่แหละครับคือความสุดยอดของระบบนี้ คือมันไม่สนเลยว่า wallet ของ Alice จะส่งไปที่ไหนหรือส่งผ่านอะไร จะเป็นเน็ตบ้าน เน็ตมือถือ Wi-Fi หรือแม้กระทั่งส่งผ่านโปรแกรมอื่นต่อไปอีกทอด ก็ได้หมดเลย ขอแค่หาทางเข้า หาประตูบานไหนก็ได้เพื่อเข้าไปในเครือข่าย แค่นั้นพอครับ ที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ของเครือข่ายจัดการเองทั้งหมดเลย โอเค ตอนนี้ธุรกรรมของอลิสเข้ามาอยู่ในเครือข่ายเรียบร้อยแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วมันจะเดินทางไปทั่วทั้งเครือข่ายที่ใหญ่โตมหาศาลนี้ได้ยังไง คำตอบคือ เครือข่ายบิตคอยน์ใช้วิธีการที่ อทั้งฉลาดและเรียบง่ายมากๆครับ เขาเรียกกันว่า gossiping หรือการซุบซิบนินทานั่นเอง
ไอกระบวนการซุบซิบเนี่ยมันทำงานเหมือนเวลาเราได้ยินข่าวเด็ด ๆ มาเลยครับ นึกภาพตามนะครับ ตอนแรก wallet ของ Alice อาจจะบอกโหนดที่อยู่ใกล้ๆ แค่ สองถึงสาม โหนด พอโหนดพวกนี้ได้รับธุรกรรม มันก็จะตรวจสอบก่อนว่า เอ๊ะ ข่าวนี้จริงไหม พอเห็นว่าถูกต้องปุ๊บ มันก็จะรีบไปบอกเพื่อนบ้านทุกโหนดที่มันรู้จักทันที แล้วเพื่อนบ้านเหล่านั้นก็ทำเหมือนกันเป๊ะ คือตรวจสอบแล้วก็บอกต่อ บอกต่อ บอกต่อไปเรื่อยๆ จาก หนึ่ง เป็น สอง จาก สอง เป็น สี่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ข้อมูลมันกระจายไปทั่วทั้งเครือข่ายเหมือนไฟลามทุ่งเลย
แล้วที่น่าทึ่งคืออะไรทราบไหมครับ คือพลังของการบอกต่อแบบทวีคูณเนี่ยมันเร็วมากๆ เร็วแบบไม่น่าเชื่อ เราไม่ได้พูดกันในหลักนาทีหรือชั่วโมงนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ย้ำว่าแค่ไม่กี่วินาที ธุรกรรมของอลิสก็ไปถึงโหนดต่างๆ ทั่วทุกมุมโลกแล้ว
เอาละครับ ข่าวซุบซิบไปทั่วเครือข่ายแล้ว ทีนี้เราตัดภาพมาที่ฝั่งผู้รับกันบ้าง ฝั่งของบ๊อบ wallet ของบ๊อบเนี่ยซึ่งก็เชื่อมต่อกับเครือข่ายอยู่เหมือนกัน ก็เพิ่งจะได้ยินข่าวซุบซิบ หรือก็คือธุรกรรมที่ส่งมาให้เขานั่นเอง
Wallet ของบ๊อบเนี่ยฉลาดมากครับ มันจะรู้ได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย อันนี้เงินเข้าเรานี่นา เพราะอะไร เพราะในธุรกรรมนั้นน่ะมันมีข้อมูลที่เหมือนกับการจ่าหน้าซองเอาไว้ว่า เงินก้อนนี้มีแต่เจ้าของกุญแจของบ๊อบเท่านั้นที่จะเปิดรับได้ แต่แค่เห็นว่ามีเงินส่งมาเนี่ยยังไม่พอครับ มันยังเชื่อไม่ได้ในทันที
และนี่คือปรัชญาที่สำคัญที่สุดของ Bitcoin เลยครับ คือ don't trust verify หรืออย่าเชื่อแต่จงตรวจสอบ Wallet ของบ๊อบจะไม่เชื่อใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่เชื่ออลิส ไม่เชื่อโหนดที่ส่งข่าวมาให้ แต่ตัวมันเองเนี่ยแหละครับ ที่มีความสามารถในการตรวจสอบธุรกรรมนั้นได้ด้วยตัวเองทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎของระบบ ไม่มีตุกติก
โอเคครับ เราได้เห็นการเดินทางทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว ทีนี้เรามาย้อนดูกันอีกทีว่าทำไมทำไมระบบแบบนี้มันถึง work มันสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาได้ยังไง ทั้งๆที่ไม่มีธนาคาร หรือองค์กรกลางมาคอยควบคุมเลย
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของการเดินทางนี้เลยนะฮะ ก็คือ หนึ่ง. มันไม่มีเซิร์ฟเวอร์กลางมาคอยสั่งการใด ๆ ทั้งสิ้น สอง. ธุรกรรมมันหาทางไปของมันเอง ด้วยวิธีซุบซิบที่สุดแสนจะมีประสิทธิภาพ สาม. ทุกคนในเครือข่าย ทุกโหนด คือผู้ตรวจสอบ ช่วยกันดูว่าข้อมูลถูกต้องไหม และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความน่าเชื่อถือของระบบนี้ มันไม่ได้มาจากคนใดคนหนึ่ง หรือบริษัทไหนบริษัทหนึ่ง แต่มันเกิดจากการที่ทุกคนต่างคนต่างตรวจสอบข้อมูลชุดเดียวกันอย่างแน่อิสระ และเห็นตรงกันว่ามันถูกต้อง และนี่ก็คือการเดินทางทั้งหมดของธุรกรรมบิตคอยน์หนึ่งรายการครับ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆครับ แต่พอมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามที่น่าสนใจผุดขึ้นมาในใจ เดี๋ยวนะ ถ้าทุกอย่างมันโปร่งใสขนาดนี้ ทุกโหนดเห็นธุรกรรมของทุกคนหมดเลย แล้วแบบเนี้ยมันจะปลอดภัยได้ยังไง ใครจะมาโกงเมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่า อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้คงต้องขออุบไว้เล่าต่อในคราวหน้าครับ